อย่างหนึ่งนะครับมื้อนี้ต้องขอโทษทางไอ้ทางน้องๆทางนาเพียง เพราะว่ารถแห่มาชนกัน จริงๆเราแบบ ทางสาวน้อยนี่เพิ่นแบบว่าเพิ่นลงบุกไข่พิษว่า รถแห่สิไปอีกบ้านหนึ่ง เพิ่นเลยมาหาเขาอยู่พี่เลย เหมาเพิ่นร่วมเลยครับผมให้ลูกหลานสนุกกันกับก่อนอื่นกับ ขอให้ประธานป้าป้าทุกสายแล้วก็น้องๆลูกหลานทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคน สุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำรวย ประสบความสำเร็จในชีวิตครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอเรียนเชิญคุณนายเว้าจักหน่อยบ่พบปะบ่
คุณนายก็เป็นสาวอยู่เนาะ
<laughs> เอา ครับพี่น้องกะเป็น
คุณนายก็สวยเนอะ
คุณดำรักนะครับกะเว้าบ่เก่งนะครับเพราะแต่ในส่วนอื่นนะครับเพิ่นเก่งอีหลีนั่นละนะครับซอยพี่ซอยน้องร่วมบริจาคนะครับเพราะว่าสิเป็นแต่ในบ้านเฮาเลยครับบ้านอื่นๆต่างจังหวัดต่างอำเภอเพิ่นก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้นะครับเฮาสิขาดบ่ได้ก็คือทางผู้ที่จะมาเป็นประธานเปิดงาน มื้อนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านนายกนิกายรัตนาเมือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นผู้มา เปิดงานหมอลำให้กับพี่กับน้อง ลำดับต่อจากนี้ขอกราบเรียนเชิญท่าน
แบตเบิดเร็วกัน
นายกนิกายรัตนเมืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ที่มาชมหมอลำ มา หลาย แห่งนะครับหลายกองเนาะ ต่างจังหวัดก็มี พอพี่น้องมาลูกหลานมาจาก ทางกรุงเทพจากส่วนจังหวัดต่างๆมา ผาป่าน้ำ ก็ดีใจนะครับวันนี้ทาง มีเจ้าภาพ คือคุณลำรักนะครับ สาข้อง เพิ่นก็มาสนับสนุนทุกปี นะครับในการเสียเงิน ต้อนรับผาป่าถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ มีพี่น้องจากสายต่างๆที่ทางผู้นำ เพิ่นได้ประชาสัมพันธ์นะครับได้ร่วมใจกันเสียสละ แรงทรัพย์แรงใจมาร่วมสร้างศาลาการประเรียน ก็เกือบเสร็จไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ 80% แล้วเนาะประมาณ 80% ก็ดีใจนำคณะผาป่าทุกสายนะครับ ที่ได้นำมา ซอยเหลือทั้งชุมชน โศกพระล่าของเฮาที่เป็นใจรักแล้วก็อีกขาดไม่ได้ก็คือท่านจำรัดนี่แหละ เป็นลูกหลานของบ้านโศกพระล่าบ่ลืมบ้านลืมซอง ไม่ให้การสนับสนุน จัดผาป้าร่วมกันน้ำกับพี่กับน้องเข้าทุกสาย แล้วก็สนับสนุน แนวสีมวลให้พี่น้องเข้ามวลมือนี้นะครับ เสียวมาได้ ก็ใส่เวลาโดนพอสมควรนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ผมเห็นข่าวบอกกันว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว ว่าเสียวมา จนพอปีนี้ยังได้เบิ่งเนาะ ก็ถือว่า ได้จ้างโดนพอสมควร ยังได้มาให้พี่น้องของเราได้เบิ่งได้ชม ก็ถือว่าก็ขอบคุณทาง คุณจำรัดหรือเสียโหลทั้งครอบครัวนะครับเป็นมีน้ำใจ เป็นเจ้าภาพหลักของผาป่า ได้ซอย ให้พี่น้องของเฮามือนี้มีความสุข สนุกสนานร่วมกัน มือนี้ให้มีความสุขปีใหม่นะครับหรือสงกรานต์พี่น้องมา ยามพ่อยามแม่ลูกหลานมาจากต่างจังหวัดจากโรงงานต่างๆนะครับจากถิ่นแม้กระทั่งต่างประเทศนะครับ เป็นมือนี้มือสันวันดีมาเป็นกิจกรรม รดน้ำดำหัวขอพรจากพ่อจากแม่ของเขา แล้วคืนนี้ก็มีการมาสนุกสนาน มวลชื่น จากทาง คุณดำรัสหรือครอบครัวเพิ่นนำมาให้พี่น้องสนุกสนานก็ฝากน้ำนะครับพี่น้องเฮา ก็ให้สนุกสนานเต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็สีมวลได้ก็คือการให้อภัยกัน ในวงเหล่าวงยากินแล้วมวลก็ให้สนุกสนานกันนะครับ ฝากไว้ว่าเรื่องเล่าจะให้มี ถ้ามีมันก็ผู้จ้างมากก็อยากให้มามวลเนาะให้มาสนุกสนาน ถ้ามามีเรื่องมีเล่ากัน มันก็พอดีในงานนะครับก็อยากให้สนุกสนานเพราะจุดประสงค์ใหญ่ๆของ ทางเจ้าภาพก็อยากให้พี่น้อง มาสนุกสนานร่วมกันในคืนนี้นะครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ถือว่าพี่น้องครับ ผู้ที่ใจรักกับ หมอลำ อยู่ไกลไปไหนก็มาเนาะครับเพื่อจะมาเบิ่งมาสนุกสนานร่วมกันก็ถือว่าสิ่งนี้ก็ฝากไว้ครับพี่กับน้องนะครับ มันสิสนุกสนานได้ก็อยู่กับพี่กับน้องสิม่วนได้ก็อยู่กับพี่กับน้องนะครับ ซอยกันเบิ่งซอยกันดูแลฝากผู้นำฝากฝ่ายทั้งผู้รับผิดชอบ ทางรักษาความสงบ ก็ให้มันสงบนะครับอย่าให้มีเรื่องมีเล่ากัน อย่าให้เสียหายในพื้นที่ของเขาฝากผู้นำเขา ทุกหมู่เลยครับที่มา ดูแล ในสิ่งที่ มันสิให้มีเรื่องมีเล่าก็ฝากไว้ครับผู้มาชมนำ ผมก็บอกแล้วถ้าเกินนะครับทุกเรื่องเขาก็ให้อภัยกัน ให้อภัยกันก็ต้องที่นี่
ครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านพัฒนศักดิ์พุทธโชติกำนันตำบลหนองขากหนองคูขากเฮานะครับก็ถือว่าเป็นพอตำบลอีกผู้หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
ก็ดีใจน้ำนะครับกับพี่กับน้องเฮา ว่ามื้อนี้ก็สนุกสนานกันก็ฝากไว้ สิ่งสำคัญกับมื้อนี้ก็อยากให้กำลังใจที่เจ้าภาพใหญ่บนใจใหญ่ เพราะว่าทางฝ่ายจัดงานเพิ่นว่า บ่ได้เอา บาทเดียวนะครับจากผ้าป่าที่ทุกสาย ทุกพี่น้องเฮาที่นำมาสร้างบ่ได้เอาจักบาท แม้กระทั่งเรื่อง กองแห่กองหยังแม่ คณะหมอลำ ท่านมีเจ้าภาพใหญ่คือทางคุณจำรัดนี่แหละครับสาข้อง ครอบครัวเพิ่นเอาเงินของส่วนตัวของเพิ่นมา จัดให้มีการให้พี่น้องได้สนุกสนาน พี่น้องบางท่านก็จะเป็นห่วง ว่าผ้าป่ามาจัดจ้างหมอหลอกหมอลำเป็นว่าแมนผมได้ถามทางคณะกรรมการแล้ว คือเจ้าภาพคนเอง คือคุณจำรัดเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยดำเนินเองนะครับ ดีใจน้ำ พอทุกบาททุกตังพี่น้องที่รวบรวมมาก็คือเอามาสร้างศาลาการประเรียน อันนี้ขอทำความเข้าใจครับพี่น้องทุกคนที่นำผ้าป่ามาในชุมชนของเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นมื้อนี้ก็ตบมือให้ท่านจำรัดและครอบครัวอีกจักเทียหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับดีใจน้ำครับขอบคุณครับคุณจำรัดครับ
ครับท่านกำนันมาหอดไปนอ แต่มาหอดแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญเด้อพี่น้องอยากเห็นหน้าเห็นตาว่าสั่นมาจากทางอื่นกำนันตำบลหนองคูขาดนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เอาก็รอทางท่านกำนันท่านพอท่านมาถึงเนาะประสานผิดพลาดหน่อยก็ขอดำเนินการเปิด ให้หมอลำแสดงให้พี่น้องในสนุกสนานณบัดนี้นะครับขอบคุณครับ